ติดแฟนค่ะ
เออ
แต่ตอนเนี้ย ติดงานสุดๆเลย
<laughs>
เพิ่งจะไปเพิ่งจะกลับมาจากทริปญี่ปุ่นยังไงเป็นไงบ้างทริปปีใหม่
อันนี้ก็เป็นเที่ยวปีใหม่
เออ
ใช่ เป็นทริปที่ไปญี่ปุ่นครั้งแรกเราไม่ได้ไปแบบ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไปดิสนีย์
อืม
เพราะว่าตั๋วเต็ม
<laughs> ทุกครั้งที่เราต้องไปดิสนีย์เหรอคะหรือไง
ใช่ แต่ทริปนี้ก็เป็นแบบไปแบบปุบปับมาก
อืม
จองตั๋ววันที่สองบินวันที่สี่อย่างเงี้ย
โอ้
รวดเร็วรวดเร็ว
เออ
อะไรมาถึงให้ปุบปับขนาดนี้ครับแพรวา
เพราะตอนตอนแรกวางแผนว่าจะไปยุโรปค่ะ
อ่าฮะ
แต่รู้สึกว่าเงินตึงแน่ๆเลย ก็เลยพับโปรเจกต์ยุโรปไปก่อน ก็เลยอ่ะงั้นก็ไปญี่ปุ่นแทนแล้วกัน
อืม
มันก็เลยปุบปับนิดนึงค่ะ
อืม เหตุผลที่พับแผนก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเลยเหรออะไรยังไง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าคิดว่าปีเนี้ยเรามีแผนว่าเราแบบจะซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากแบบอาเก็บ budget ไว้ก่อน
อืม
แล้วก็เลยเป็นทริปแบบตะลุยกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตะลุยกินหนึ่งชั่วโมงหมดไปกับการแบบนั่งรอคิวนั่งรอคิวเยอะมากทริปนี้เหมือนแบบไปนั่งแล้วก็เออโอเคได้กินแล้วอะไรเงี้ย
ก็เหมือนแบบว่าชวนหวานใจอะไรอย่างงี้ไปด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์ค่ะ <laughs> ใช่
คือไม่ได้ไปพักผ่อนกับเขาอะไรช่วงปีใหม่อะไร
ไม่ค่ะใช่เราไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์เลยแบบฉีกๆเลย
อืม
ทุกคนถามเหมือนกันหมดเพื่อนยังถามเลยว่าเอ้ยไปกับแฟนเหรอเปล่าจ้าไปกับผู้จัดการจ้า
เขาไม่อยากไปด้วยเหรอ
ทำไมไม่ได้ชวนหรือยังไง
เขาทำงานค่ะเขาทำงาน
อ่าปลีกเวลาไม่ได้เลยหรือไง
ใช่
แต่ที่
เราก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าเธอไม่ว่างเราไปก่อนนะ
<laughs> แต่ทริป
เราอยากเที่ยว
แต่ทริปยุโรปก็คือวางแผนไว้กับไปไปกับแฟนเหรอคะหรือยังไง
เอาป่าค่ะไปกับผู้จัดการเหมือนกัน <laughs> ใช่
กันเหรอไม่มีทริปไหนหวานๆกับแฟนบ้างเหรอ
จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ชวนเขาแหละถ้าเขาว่างเขาก็ไปก็ได้เขาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรคือหมายถึงว่าเราก็เราก็จะไปของเราถ้าเขาอยากไปก็อามาอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความรักครั้งนี้
ก็แบบสบาย
ความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่แบบได้คุยศึกษากันมา
ๆนี่ค่ะราบรื่นแบบเรียกได้ว่าตรงตามที่ขอใช่
อย่างที่บอกเขาไม่ค่อยว่างมันไม่ได้มีปัญหากับเราใช่ไหมคะเรื่องเวลา
ใช่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเลยจริงๆเราเจอกันทุกวันแต่แบบแบบกินข้าวเย็นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตัวหนูก็ไม่ค่อยว่างด้วยพอเราว่างเราก็แบบเราขอไปเที่ยวต่างประเทศเถอะนะเราอยากไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม ที่บอกว่าตรงตรงตามที่ขอทุกอย่างนี่คือทั้งดูแลทั้งจิตใจดูแลทั้งทุกสิ่งทุกอย่างหมดเล่ยเหรอคะหรือไง
ใช ใช่
อันนี้คือแพรว่าก็ยังเหมือนเดิมที่จะแบบเออยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลยใช่
ติด
ไม่เปิดดีกว่า
เพราะว่ายัง อะไรที่ทำให้เราเลือกไม่เปิดเลย
มันเหนื่อยอะ <laughs> เปิดแล้วมันเหนื่อยแล้วเปิดแล้วก็ลำบากไปพี่อีกเลิกกันก็ต้องมาแบบพี่พี่คะดูอีกอะไรเงี้ย
เหมือนเราไม่อยากให้โฟกัสอะไร
ก็ก็ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเคารพความ privacy ของเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในวงการเราก็เลยคิดว่าเออไม่เปิดก็น่าจะดีกับเขาเราคุยกับเขาแล้วด้วยเขาก็ไม่อยากเปิดเหมือนกัน
อืม พอมันไม่เปิดมันทำให้เราอึดอัดไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ด้วยด้วยความรักที่เราก่อนหน้านี้อะเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืม
คน
ก็ไม่นะคะ
อืม
เราก็ไปเดินห้างกับเขาปกติแบบคือเราใช้ชีวิตปกติแค่แบบไม่ได้ลงรูปเขา
อืม
แต่ก็คือเรียกว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
ใช่
อื มแต่เวลาไปเดินห้างเดินเดินที่สาธารณะจะต้องแบบเออต้องปิด
เวลาคนเจออะไรอย่างเงี้ย
พรางตัวพราง
อำพรางตัว
แน่
ตัว
ไหมคะ
ใส่หมวก
ไม่ค่ะไม่เลยปกติ
อืม
แล้วก็ไปเดินปกติทั่วไป ถ้าวันนั้นสวยหน่อยก็จะเดินแบบเฉยๆนิดนึง
<laughs>
ถ้าวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าก็อาจจะใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้สระผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมเธอก็ไม่ได้ปิดไม่กลัวโดนเขาเปิดวาร์ปบ้างเหรอคะหรือยังไง
ใช่ เราเคยเราเคยบอกไปแล้วว่าเราแบบถ้าถ่ายติดผู้ชายแบบเขาปิดหน้าอะไรเงี้ยใช
อ๋อ ขอไป่แล้ว
ใช่
ก็คือคนรอบข้างก็เข้าใจใช่ไหมคะที่แบบเอออาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่ สบายสบาย
แต่ว่า เหมือนเราก็จริงจังกับการที่แบบว่าไม่ให้ใครเห็นหน้าเขาจริงๆกับครั้งนี้
ไม่หรอกเราก็แค่ไม่ลงอะไรเงี้ย แต่เราก็ไปเจอเพื่อนๆเขาถ่ายรูปก็ถ่ายกับเขาแล้วปกติอย่างเงี้ยเราแค่แบบไม่ได้ลง
อืม อย่างเวลาถ่ายรูปคู่หรือทำอะไรแบบ moment ร่วมกันอย่างเงี้ยเราจะมีแบบว่าไอจีแบบของเราสองคนไว้ลงให้เราสองคนไหมหรือยังไง
ไม่มีเพราะว่าทุกวันเนี้ยแค่มีแบบ ไอ จี ของหมาเราสร้าง ไอ จี ให้หมาเรายังจำ password ไม่ได้เลยเราเลยคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะแบบไปสร้างอีก ไอ จี หนึ่งเพื่อแบบลงรูปคู่กัน
อืม อืมแล้วเวลาถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยคือ
ใช่ก็เลยไม่มี
เก็บไว้ดูเองเดียว
เราเก็บไว้ยังไงอ่ะ
เก็บไว้แล้วก็ส่ง AirDrop ให้กัน
โอ้
ใช่
<laughs>
แสดงว่ามีโอกาสเจอกันบ่อย
อืม
บ่อยค่ะก็ก็แบบเหมือนเจอกันทุกวันไปกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นไงรักครั้งนี้มันผ่านโปรหรือยังหรือยังไง
ผ่านโปรไหมก็ ก็น่าจะผ่านนะ
เออ
เพราะไม่ไม่ได้คิดว่ามันมีโปรอะไรค่ะ
อ่าฮะ
หรือเขาทำให้เหมือนโปรทุกวันคะ
โอ้อันนี้ก็ไม่ แค่รู้สึกว่ามันมันสบายใจค่ะมันเหมือนแบบสบายสบายไปเรื่อย
อืม feel เพื่อนมากกว่าเหรอคะอย่างเงี้ยแบบการการการทุกวันนี้
ๆคือเขาเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นได้ทั้งแบบ คนที่เราปรึกษาแล้วก็เป็นได้ทั้งแฟนค่ะมันเป็นได้หลายอย่างอะไรเงี้ย
และที่สำคัญกว่านะเข้ากับเพื่อนเราได้ทุกคนด้วย
ก็ แอบสงสารเขาบางทีเวลามาเจอเพื่อนเราอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ค่อนข้างแบบ aggressive อยู่
เออ
<laughs> ใช่
อืมผ่านด่านเพื่อนหรือยังคะคนนี้
ผ่านด่านเพื่อนค่ะแต่ยังเจอเพื่อนไม่ครบทุกคน
อืม
เพราะว่าเราตัวเราเองก็ยังไปเจอเพื่อนไม่ครบทุกคนเหมือนกัน
ติดแฟนไหมคะ
ติดแฟนค่ะ
เออ
แต่ตอนเนี้ย ติดงานสุดๆเลย
มีอะไรอีก โอเคค่ะ โอเคค่ะ